ทำไมใครๆก็มีไอเดีย แต่สุดท้ายอ่ะรวยไม่เท่ากัน คือเจอเยอะมากเวลาไปกินข้าวกับเพื่อนๆ หรือมีโอกาสได้ไปอยู่ในวงเล่าอะไรอย่างงี้เนาะกับผู้ใหญ่หรือเด็กๆเนี่ยทุกคนก็จะมีไอเดีย วิเคราะห์นู่นนี่นั่น อย่างล่าสุดโอกระจูเข้าตลาดหุ้นไป ก็จะมีคนพูดว่าฉันเคยคิดอย่างนี้ ฉันเคยอยากปลูกผัก ฉันเคยอยากทำร้านสเต็ก แต่ไอไอเดียเหล่านี้กับคนพูดคนนั้น หรือไอเดียที่ใครๆเขาก็พูดกันเนี่ยทำไมมันต่างกันยังไงอ่ะมันไม่ใช่แค่ไอเดียไงใช่ไหมคือเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงธุรกิจทุกอย่างอ่ะมันเริ่มจากไอเดีย แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันมีอีกหลายปัจจัย เช่น จังหวะจะโคน เวลาการลงมือทำแผนการต่างๆ นานา มันมีเคสเคสหนึ่งจะเล่าให้ฟังก็คือสตีฟ จ็อบส์ที่เป็นไอดอลของผมเลยนะครับ ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย คือณตอนปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับสตีฟ จ็อบส์เนี่ยคิดแล้วก็มีไอเดียว่าอยากจะนำคอมพิวเตอร์ครับให้ไปอยู่ในมือคนทั่วไป หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะ ผมยังไม่เกิดเลยอะซึ่งขณะนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์ยังเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่อยู่ใน
Wow.
การทหาร การธนาคาร อุตสาหกรรมต่างๆ ที่เป็นการประมวลผลแบบใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ทีนี้เฮ้ยทำไมสตีฟ จ็อบส์คิดอย่างนั้น โดยเฉพาะนักวิเคราะห์มากมายเลย โต้แย้งบอกว่าไม่มีคนทั่วไปคนไหนอยากได้คอมพิวเตอร์นักหรอก ย้ำว่าย้อนไปยุคนั้นเนี่ยแค่เครื่องคิดเลข เครื่องพิมพ์ดีด เครื่องคิดเลขยี่ห้อดัง Casio หรือว่า Texas Instruments เนาะหรือแม้แต่ Olympia คีย์บอร์ดหรือใดๆอะไรพวกเนี้ยคือคือไม่คนจินตนาการไม่ออก แม้แต่โทมัสวัตสันประธาน ไอ บี เอ็ม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยยังเคยออกมาพูดเลยว่าผมมีความคิดแค่ว่ามีคอมพิวเตอร์แค่ ห้า เครื่องบนโลกใบนี้เท่านั้น มันอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่อยู่ที่ปี สี่สิบสาม เนาะช่วงแถวๆสงครามโลกครั้งที่สองเนาะคงมีอยู่ที่อะไรบ้างครับ อยู่ที่อเมริกาใช่ไหมหรือว่าอยู่ที่เยอรมันเหรอ หรือว่าอาจจะไปอยู่ที่รัสเซีย หรืออยู่ที่ไหนไม่รู้เขาว่าไงอยู่ญี่ปุ่นเหรออะไรแบบเนี้ยณตอนนั้นขนาด ไอ บี เอ็ม บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยที่ปัจจุบันอ่าฝั่งฝั่ง personal computer เนาะหลังจากเป็น Lenovo เป็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็พิสูจน์แล้วอะว่าสิ่งที่เขาคิดมันสวนทางกับสิ่งที่ Apple มุ่งไปยัง consumer market มากขึ้น แต่กลับกันครับ แนวคิดของ Steve Jobs เนี่ยเขาใช้ไอเดียแล้วก็จินตนาการบวกการตลาดอะมาขับเคลื่อน จนปัจจุบันเนี่ยมันถูกพิสูจน์แล้วว่านอกจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์กลายเป็น Personal Computer กลายเป็นแล็ปท็อปกลายเป็นแท็บเล็ตกลายเป็นโทรศัพท์มันเล็กลงเล็กลงเล็กลงจนเป็นสมาร์ทวอชอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือพูดตามไซส์ไม่ได้พูดตามเวลาที่มันเกิดเนาะถูกไหมฮะไอเนี้ยคือเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าเนี่ยเห็นไหมไอเดียมันต้อง lead to execution lead to timing แล้วก็การแข่งขัน competition อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับฮาร์ดแวร์ก็ต้องเกี่ยว นวัตกรรมก็ต้องเกี่ยว ตอบโจทย์ลูกค้าหรือเปล่า อำนวยความสะดวกลูกค้าหรือเปล่าทำได้จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็เข้าถึงคนหมู่มากได้ไหม อะไรพวกนี้มันสำคัญกว่า สุดท้ายคือ execution สำคัญกว่าไอเดียครับ
Ask V.